สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเรานะคะในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะคะ วันนี้เรากำลังโอ้แต่งตัวออกจากบ้าน ทำไมปากวันนี้มันรู้สึก
สีสวยสีสวย
แดงแดง
อ่าโอ้ยเมื่อกี้นะครับก็ออกเดินทางมาโอ้ได้ไกลแล้วเมื่อกี้
แดงแดงๆนะครับ แต่งตัวออกเดินทางมาแล้วนะคะ มาถึง
วัดป่าอาเจียงครับ
โอ้โอ้ ถึงวัดป่าอาเจียงแล้ว แต่ว่าก็มาถึงมาถึงสักพักแล้วบอกว่าโอ้ลืม
ลืมครับลืม ลืมยา
ลืมยาก็บอกว่า
อ่าลืมแว่นตา
ลืมแว่นตาลืมยากับลืมแว่นตาบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกยังไงเดี๋ยวค่อยกลับมากินข้าวอยู่บ้าน
ครับ
อืมไปสักพักที่สำคัญนะคะ
แต่ที่สำคัญนะครับที่ลืมไม่ได้เนี่ยนะครับ
ทีนี้ขับไปสักพักหนึ่งโอ้ยลืมอีกแล้วโอ้อันนี้ ไปไม่ได้อันนี้ต้องกลับมาเราไปดูนะว่าเขาลืมอะไร ที่ว่า ไปไม่ได้แต่ยากับแว่นตาบอกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมากิน แต่ว่าสิ่งนี้ลืมไม่ได้ต้องกลับมาเนี่ยต้องกลับรถมานะคะ
ครับได้ครับได้
เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเขาลืมอะไร มาถึงบ้านแล้วนะคะ ไปดูว่าเขาลืมอะไร มันใช่เหรอมันสำคัญขนาดไหนถึง ต้องถึงกับต้องกลับรถ มาเอานะคะเดี๋ยวเราไปดู มันจำเป็นมากขนาดนั้นเลยเหรอแต่ยานี่ไม่เอามาเอานะคะยา โอ้โหดิ่งปกตินี่เขาจะจะไม่มาเองนะ ลืมอะไร ฮะ ตายลืมเครื่องประดับนี่นะ
ครับ
ถึงกับต้องเลี้ยวรถกลับมา
ครับไม่ได้ครับ ขาด
โอ้ มันขาดตัวตนเหรอหรือมันขาดอะไร
มันขาดอะไรมันขาดอะไรที่บอกไม่ได้นะครับ
มันขาดอะไรที่บอกไม่ได้
ขาดความรู้สึก
เนี่ย อะไรแล้วแต่ยานี่ไม่เป็นไรบอกว่า <laughs> อยากกินบอกไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งนี้ต้องเลี้ยวรถกลับมานะคะ โอ้ อ๋อไม่น้อยไม่น้อยยืนงง เนี่ยก่อนเดินทางก่อนที่เราเดินทางก็คือ อ่าทำความสะอาดไว้ส่วนหนึ่งแล้วเก็บขี้ช้างไว้แล้วเนาะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะคะแล้วใครสานต่อ
ควานเต้ยครับ
ควานเต้ยเนาะ
ครับเพราะว่าเราเก็บขี้แล้ว
ควานเล็ก ควานเล็กเก็บขี้ช้างไว้แล้วนะคะเหลือเหลือเก็บขยะทำความสะอาดนะคะ
เพราะว่าไปเพื่อลดแบ่งเบาภาระให้ควาน
เออเราจะตื่นเช้าไปเลยก็กระไรอยู่ตื่นเช้ามาก็ต้อง ทำความสะอาดเก็บขี้ช้างไว้ก่อนนะคะ ก็นอกเหนือนั้นก็เหลือ เหลือเก็บขยะโอ้แต่ว่าแต่ละเชือกก็กินจนหมดเกลี้ยงอยู่เนาะ นี่ค่ะ คือ เมื่อคืนก็เชือกละเป็นกองเป็นกองใหญ่ๆเลย โน่นขนาดเจ้าใบบุญ ก็เหลือนิดเดียวนะคะนี่ เหลือไม่เยอะนะคะ เนี่ยจากที่เมื่อตอนกลางคืนแม่แม่อาจจะเห็นช่วงแบบไลฟ์สดเนาะช่วงกลางคืนเยอะมากนี่ก็เหลือนิดเดียว ครับ ครับก็เร็วเสียงดังๆ ดังแล้วเหรอนี่ โอ้ โอ้บุญเย็นก็ขอด้วย จ้า อืม ไปเดี๋ยวเราไปธุระกันต่อนะคะเราไปดูว่าวันนี้เราจะ เดินทางไปไหนกันนะคะ ไม่น้อยด้วย อร่อยเลยกินกล้วยก่อนป้อนกล้วยก่อนวันนี้ ทำอะไรจะได้กล้วยกล้วย ครบหรือยัง ฮะ
ครับ
ครบแล้วได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวดูนะคะ อ่ะ เราใส่อะไรบ้างแต่ละวันวันหนึ่งคะออกจากบ้าน อ่ะโชว์
ตาครับ
ขั้นแรกคือ
อ่า
นี่ไง
นี่ครับ
ยืนดีๆ ขั้นแรกก็คือนี่เป็นสร้อย สร้อยเราเรียกอะไรนะ
กุดครับ
ตะกรุดแล้วก็ เครื่องรางของขลังเครื่องรางของขลังดูค่ะมีทั้งงากระเด็นมีทั้งหนังประกำ
พระ
มีทั้งพระ มีทั้ง
พกมีดด้วย
มีดมีทั้ง อะไรนะ
ไม้สวัสดิ์ครับ
ไม้สวัก มีดเล็ก
มีดใหญ่
มีดใหญ่โอ้ยอยู่เฉยๆไปเลยอยู่หมุนอยู่นั่นแหละ มีดใหญ่ เขี้ยว
หมูครับ
เขี้ยวหมู
ครับ
อันนี้เขี้ยว
เครื่องหมูน้อย
เดี๋ยวยังรายงานไม่เสร็จเลยวะ แล้วก็มือ กำไรเงิน แหวน หนึ่งวงสองวงสามวง สี่วงห้าวงหกวงหุ่นแล้วก็กำไรนี่อีกนะคะรวมน้ำหนักนี่ประมาณกี่กิโลเนี่ย นี่
มันเป็นสไตล์ครับ
แล้วก็นี่ค่ะนี่นี่ ตุ้มหูอีก แล้วก็ แว่นตานี่คือขาดไม่ได้แว่นตานี่
หมวก
หมวกเออแล้วก็หมวกนะคะอ้าววันนี้ไม่ไม่ไม่หนูน้อยหมวกแดงเหรอคะ
โอ้โหยังไม่ได้ซัก
ใส่นานแล้วยังไม่ได้ซักนะคะหนูน้อยหมวกแดง นะเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะไปอยู่ที่ไหนกันภารกิจวันนี้จะทำอะไรเนาะ พายสนถึงได้ใส่เครื่องรางของขลัง ไปเยอะขนาดนี้นะคะ จะไปไหนคะ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้อืม
ตอนนี้กำลังขึ้นรถจะไปที่บ้าน สำโรงครับไปสำโรง
บ้าน สำโรงเนาะบ้านสำโรง
ครับไม่ใช่ สำโรงเฉยๆครับ
เออเออเป็นบ้านของ อ่าที่ช้างที่กำลังดังมากนะตอนนี้
โอ้ดังไม่มีที่อยู่เลยครับ
เออดังมากเลยเป็นบ้าน
ดังมากดังมาก
บ้านบ้านของพลาย พลายโอเล่นะคะกับน้องปูเป้เนาะ
ครับ
ซึ่งดังมากเดี๋ยวเราจะ ไป ไปถึงแล้วเราจะไปทำอะไร
บอกเลยใช่ไหม
บอกเลย
อ๋อวันนี้นะครับเป็น
นี่เป็นคลิป
<coughs> คือเราจะไปเส้นไหว้พระครูประกรรมนะครับหลังจากที่เราพาช้างเข้ามาอยู่ในซุ้มเรานะครับ
อืม น้องบุญเย็นเนาะ
หลังจากกลับมาจากที่ ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทรานะครับก็จะมาทำพิธีนะครับเส้นไหว้บอกกล่าวตาประกรรมให้มาคุ้มครองดูแลนะครับ
อืม บอกกล่าว เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเอ๊ะมาถึงแล้วทำไมไม่เห็นมาบอกเลย
ที่สำคัญบุญเย็นเนี่ยก็คือยังไม่เคยมาเลย
อืม ต้องต้องเส้นบอกนะคะต้องเส้นบอกอันนี้ก็จะเป็น
ครับ เส้นบอกคือบอก
บรรยากาศนะคะนู่น
บอกแต่พระครูประกรรม
อืม
บรรพบุรุษที่ ชาวช้างเคารพนับถือนะครับประกรรมทางเรานี่แหละ
แล้วก็มี น้องใบบุญด้วยค่ะวันนี้ก็จะเส้นพร้อมกันเลยเพราะว่าวันนี้วันดี
วันนี้มันดีทุกอย่างเลย
อืมนี่นี่คลิปคลิปนี้ก็ อ่าจะให้ชมเนาะ ย้อนหลังนะคะ
ดีมากนะครับวันดีมากวันที่นี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับวันนี้
วันดี ยี่สิบเจ็ด
ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบบ่
สิงหา
ฮะสิบบ่ครับวัน
ใช่
อ่า
เดือนสิบหรอสิบแล้วหรอ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เดือนอะไรนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับนะมันความไม่รู้นะครับย่อมไม่ผิด
อืม อืม
ก็ประมาณนี้นะครับก็ก็จะพาน้องบุญเย็นเนี่ยเข้าบ้านใหม่ด้วย
วันนี้ก็จะมีเข้าบ้านใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ก็เส้นไหว้พระครูประกรรมก่อนขั้นแรกเส้นไหว้พระครูประกรรมเสร็จก็จะพาบุญเย็นเข้าบ้านใหม่
สี่
โอ้โหวันดีวันดีเป็นการ
วันนี้วันด
เริ่มต้นีชีวิตใหม่ให้กับ
น้องบุญเย็นแล้วก็จะมีอีกพิธีกรรมหนึ่งนะครับของน้องบุญเย็นนะครับ
น้องบุญเย็นเลยนะคะ
ก็คือพิธีกรรมการสวดถอน
สวดถอนสวดถอนก็จะเป็นอีกวันหนึ่งอ่ะ
วันที่หนึ่ง
อันนั้นวันที่หนึ่งนะคะ
ที่หนึ่งกันยาครับวันที่หนึ่งกันยาเป็นวันเกิดไม่ใช่วันเกิดของไอ้นั่นด้วยบ่
อืม อันนี้ น้ำอ้อยเลย
น้ำอ้อยสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเนาะ
อืมหนึ่งหนึ่ง
อ่าน่าจะเป็นวันเกิดของน้องน้ำอ้อยด้วยนะครับ
โอ้วันเกิดน้ำอ้อยด้วยเดี๋ยวให้น้ำอ้อยมาทำบุญ
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งเดินทางออกจากวัดป่าอาเจียงมานะคะ
ธรรมดาก็ออกจากบ้านน้องบัวแล้วนะครับ
ปกติก็น่าจะไปไกลแล้ว แต่ว่า ลืมลืมเครื่องประดับ ไปโซนลืมงาไม่ได้เนาะถ้าอย่างนั้นจะเดี๋ยวจะเป็นสีโด
ครับ
ลืมงาไม่ได้นะคะต้องกลับไปเอา
ครับเพราะว่า เขาเรียกว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ
ความชอบส่วนบุคคล
อ่า ถ้าบางคนเขาก็ว่าไม่รู้ใส่อะไรเราเกะกะ
อ่า
อ่าเราก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าคุณคิดว่าเกะกะคุณก็อย่าใส่สิ
อืม
แต่เราบอกว่าเราใส่แล้วมันมีสไตล์ของเรานะครับอย่าไปคิดอย่าไปคิดอะไรมากมายคน
เราชอบใช่ไหม อันนี้คือคือยังไม่เต็มนิ้วนะนี่
ใช่ครับว่าบางคนนี่เขาบอกว่า เออใส่อะไรเยอะแยะอ้าวมันเป็นความชอบส่วนบุคคล และบางคนเนี่ยที่สำคัญนะครับ
อืม
เฮ้ยมึงใส่ทุกนิ้วเลย ขอเหอะสักวงหนึ่งโถเอ้ยจะขอได้ไงเราก็ซื้อมา
อืม อืม ไอเราพอเราชอบใส่ถึงซื้อมาใส่ใช่ไหม
เออใช่ครับ
แต่คุณอยากได้ทำไมคุณถึงไม่
ไปซื้อใส่ล่ะ
เออ
เอออันนี้เขาเรียกว่า
บางคนคืออยากได้แต่ว่าไม่อยากซื้อ
ใช่เขาคิด
ชอบขอ
เขาคิดว่าราคาเก้าสิบบาทโบ
ไม่เขาคิดว่าเราเลี้ยงช้างนี่เราก็จะมีงาใส่ความจริงไม่ใช่นะคะ
อืม
ความจริงนี่ก็ไปซื้อใส่เหมือนกัน <laughs> เออบูชามาเหมือนกันนะคะนี่ในในในนิ้วเนี่ย
ครับบูชาเข้ามาเหมือนกันใช่ครับเอ อ บูชามาทุกองค์ครับ
ทุกอย่างเออบูชามาทุกอย่าง
โอ้บูชามาทุกวง
อืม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 
เอ้ ไอ เฮ้ย
ไออะไร
The dogs
ไอ ไอคุณ
ไอ้คุณไอ้คุณดุก ไอ้คุณดุกดิก
คุณดุกดิก อ่ะแต่สำหรับคลิปนี้เราก็เดินทางกันต่อเลยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ปลายทางวันนี้อยู่ที่สำโรงนะคะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ